ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่าวันนี้ ฟังเสียงบอกเล่าจากลูกศิษย์ที่เข้ามายังเส้นทางของฮวงจุ้ยจากการติดลบ ตั้งใจทำฮวงจุ้ยตามคำแนะนำของอาจารย์หม่าทุกอย่าง ซึ่งเพียงไม่นานด้วยความมุ่งมั่น ก็กลับมาประสบความสำเร็จ มั่งคั่ง ร่ำรวย แล้วเดินหน้าทำฮวงจุ้ยต่อให้เพิ่มพูนไม่รู้จบ
เปิดให้ดู
ก็อันนี้เนี่ย
ขอลองเปิด นะ
มันเป็นค่ายกล
แต่ละกล่องจะไม่เหมือนกันนะคะ
แล้วแต่บารมี
แต่ แล้วตอนหยิบมาก็จะไม่
ผมเปิดให้ผมไม่กดที่ พยายามอยู่
อืม
ไม่ต้องกดเพราะว่าแน่น
ใช่ใช่ยาก อันนี้
เนี่ยบารมี
ก็
อาจารย์เล่นไข่ให้เต็มเลย
ก็มีสี
บารมีของเธอ
โอ้สีสวย
เป็นห้าธาตุ
โอ้
สีสวยสีสวย
สวย
อันนี้สวย
เป็นอาโป
คือตอนที่เสด็จมาเนี่ยอาจารย์ก็ เก็บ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 
คือคือแต่แต่ละคนจะได้ไม่เหมือนกัน
ไม่รู้
รับเลยรับรับจากอาจารย์เลย
เพราะว่าไม่ไม่ได้
อืม อ่า ทานนั้นสูงสุดเลย เป็นการทำบุญ
อันนี้สวย
มีคนที่มีโอกาสทำได้แค่สิบห้าคนเอง
คือจริงๆตอนนี้อาจารย์กับหมอก็ทำไปหลายหลายๆบุญอยู่แล้วอะค่ะแต่อันนี้ก็คืออยากให้ลูกศิษย์ได้มีส่วนร่วม
อืม
เนาะเฉพาะที่เดจลิงก็
ด้วย ก็ห้าแสนแล้ว
หลายแสนละ ห้าแสนแล้ว
ค่ะ
แต่เห็นทำไวนะเกือบเสร็จแล้ว
ใช่ใช่ เพราะว่า
เราเราเราต้องเรียกอย่างนี้นะเราต้องเรียกดิจิลิงที่เดจลิงเนี่ยนะ
ค่ะ
ว่าเป็นวัดสุดขอบฟ้าเลย
อืมใช่
สูงสุดของโลก
อยู่บน
อยู่กับฮิมาลัย
อยู่ฮิมาลัย
อ๋อ
เออ อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุไปไปไปอยู่ที่นั่นแล้วก็สร้างห้อง
อ๋อ อืม
ห้องนั้นเป็นห้องเหมือนแบบปฏิบัติธรรมสวดมนต์แล้วก็มีมีจะมีพระบรมสารีริกธาตุ
มีพระบรมสารีริกธาตุต่างๆ
ค่ะ
อะค่ะ
ไม่ได้ยังไม่ไม่ได้มีพื้นที่ที่เป็นวัดยังใช้เป็นรวมกันอยู่เป็นทั้งโบสถ์ทั้งวิหาร
ใช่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 ทุกอย่าง
รวมอยู่
มันเหมือนเล็กๆอะค่ะอันนี้ก็ขยายขึ้น
แต่ก็เรียกว่า ไกลสุดนะ
สุดละสูงสุด
สูงสุดแล้ว
เป็นวัดที่สูงที่สุดในโลก
อยู่บนฮิมาลัย เป็นไงชีวิตหนึ่งหกแปดเก้า
หนึ่งหกแปดเก้าก็ดีค่ะอาจารย์
อืม
ดีดีมันก็ดีนะคะแบบดีดีขึ้นกว่าเดิมเยอะแต่พอมันเริ่มจะนิ่งก็จะเชิญอาจารย์ใหม่อะค่ะว่าไม่ได้ หนูจะขยับ
นิ่งของเธอมันคนอื่นเขาแบบเขาตามไม่ทันแล้ว
คือคือนิ่งของหนูคือหนูหนูได้ถึงสิ้นปีมาตั้งแต่พฤษภาแล้วค่ะ
อืม
หมายถึงว่าตัวเลขที่ขออาจารย์ไปอะไรเงี้ยได้ได้แล้วแล้วพอว่าพอมิถุนาตลาดมันแบบมันมันซบลงมาหน่อยนึงแต่มันเป็นเรื่องของตลาดแต่หนูไม่ได้ซีเรียสแล้วเพราะว่าหนูหนูถือว่าปีนี้หนูได้แล้ว
อืมอืม เข้าเป้าไปแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้คือเก็บอย่างเดียว
ค่ะเพียง
สามเจ็ด
ค่ะเพียงแต่ว่าหนูจะทำธุรกิจใหม่อะค่ะ
เอาอีกแล้ว
<laughs> ซึ่ง จริงเมื่อก่อนหนูหนูไม่กล้าแตะเลยนะคะแบบว่าหนูกลัวแบบว่าแต่ว่าตอนนี้หนูมั่นใจว่าหนูมีแซกี
อืม
คือหนูเคยทำธุรกิจนี้เมื่อสิบปีที่แล้วค่ะมันจะเป็นตัวฉีดหน้าค่ะ
อ่า
เหมือนโบท็อกโบท็อกฟิลเลอร์อะไรพวกนี้เลยค่ะแต่ว่ามันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติและมันเป็นเทคโนโลยีของเยอรมัน
อ่า อืม อืม
แต่คนที่ทำกับหนูก็ดีมีปัญหาเขาก็ไปทำกับอีกสามสี่เจ้าแล้วเขาก็มีปัญหาหมดเลย
อืม
จนสุดท้ายเมื่อปีที่แล้วปลายปีลูกน้องเขาออกหมด แต่หนึ่งในในในลูกน้องเขาว่าคือรู้จักกับหนูและสนิทกันเขาก็บอกว่าพี่
อืม
คือหนูมีตลาดคือเขาจะมีคลินิกอยู่แล้วมัน ประมาณสามสี่สิบสาขาที่เขาส่งอยู่แล้วค่ะหนูมีตลาดแล้วก็หนูหาสินค้ามาได้อะไรเงี้ยที่มาบริหารแล้วลงทุน
อืม อืม
ใช่ไหมคะหนูก็เลยบอกว่าค่ะถ้างั้นเปลี่ยนใหม่คือหนู ดีลกับสินค้าโดยตรงจนหนูดีลได้แล้วจะได้สินค้าเข้ามาแล้วแล้วก็จะเอามาขายแต่หนูว่าไม่ได้คิดว่าจะขายแค่สามสี่สิบสาขานี้ค่ะหนูอยากจะมาตีตลาดที่เป็นตลาดโบท็อกแบบคลินิกที่เขามีหลายๆหลายๆคลินิกอะไรพวกนี้ค่ะ
อืมอืม
เอาตัวนี้เข้ามาแทนเพราะว่าราคาดีกว่าคุณภาพดีกว่าแล้วมันไม่ใช่สารเคมี
อืม
มันเหมือนว่าเราทาครีมธรรมชาติแบบจิ๊บจิ๊บจิ๊บแล้วเข็มนิดเดียวค่ะเราก็จิ๊บจิ๊บจิ๊บเข้าหน้าเห็นผลทันทีเหมือนกัน
อืม โอเค
ซึ่งมันขายได้แล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบมันกำไรเยอะค่ะหนูก็เลยอยากให้ธุรกิจนี้มันขึ้น
อ่ะ อืม
มันได้ทั้งหนูสามารถหาสินค้าได้แบบหลายๆที่ทั่วอย่างที่อื่นเจ้าเจ้าอื่นมาด้วยแล้วก็ตลาดได้กำไรได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็เอาเป็นว่าอย่างนี้อาจารย์ฟังแล้วเนี่ยสิ่งที่อาจารย์เป็นห่วงนะ คือยังไงก็ตามเนี่ยมันเป็นงานที่เรายังต้องใช้จมูกคนอื่นหายใจ
ค่ะ
ส่วนหนึ่ง
แค่ช่วงเริ่มต้น
ก็ใช่แต่ว่ามัน
ค่ะ
งานแบบเนี้ยถ้าเป็นงานในลักษณะเนี้ยโดยปกตินะ
ค่ะ
อาจารย์จะไม่ทำงานที่งานที่ต้องยืมจมูกคนอื่น
อืม
แล้วเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นงานที่เขาเรียกว่าเหยียบเรือสองแคมอยู่
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม คือมันจะพลิกเมื่อไหร่ก็ได้ ซึ่งซึ่งคุณก็เคยโดนมา ไอ้ประเภทแบบ คนโน้นเบี้ยวคนนี้เบี้ยวอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะ
เออแต่แต่ก็โอเค จะทำให้
ค่ะ
จะป้องกันไว้ให้ตั้งแต่เนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยววันเนี้ยจะจะทำให้ โอเคไหม
ได้ค่ะ
อ่ะเมื่อคุณมั่นใจอ่ะโอเคอาจารย์เพิ่มเติมความมั่นใจให้คุณ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่แซกีอย่างเดียวเดี๋ยวให้ให้
ใช่
ให้วิชา
ค่ะ แล้วก็จะปรึกษาอาจารย์ด้วยว่าลูกชายเนี่ยค่ะ จะต้องทำแซกีเพิ่มไหมคะ
นี่แหละคือสิ่งที่อาจารย์กำลังเห็นไหมดูดิอาจารย์จับอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าลูกชายเนี่ย ไม่ไม่เท่าเรา
ชื่อ
ใช่ค่ะ
อืม
ตอนแรกหนูก็คิดว่าหนูจะจองตอนแรกว่าเออจะไม่ทันก็เป็นหกตุลาเพราะว่าเดือนนี้ลูกสอบหนูก็จะจองเป็นชวนหนูสุยจะเขาจะได้เป็นหนึ่ง
เฮ้ยจะจองต้องรีบจองนะช่วงหนิวสุยทั้งหมดเนี่ยอาจารย์ยังไม่รู้จะ
ค่ะ ค่ะ
จะลุยเข้าไปตรงกลางเกาะเปล่าอืม
ใช่ เพราะเขาก็จะได้หนึ่งหกแปดใช่ไหมคะ <laughs> อาจารย์จะ
ยังกังวลใจอยู่ว่า
อาจารย์จะไม่ลุยให้ใช่ไหมคะ
ลุยกลางเกาะ
มันใช่มันก็เหมือนปีกจักรจันทร์ตอนแรกก็ก็เล็งๆกันอยู่ว่า
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
ใช่ไหมเดี๋ยวปีกจักรจันทร์อีกครึ่งที่มีต้นไม้อาจารย์ก็ไม่ให้ลงไปแล้ว
ค่ะ ใช่ใช่เพราะว่าครั้งแรกหนูลงหนูลงรอบเกาะพอลูกลูกมาอยู่ข้างนอกตรงตรง
อืม ใช่
ตรงแบบ
นั่นแหละมันจะไม่มันจะไม่มี
ศาลาเลยค่ะ ค่ะ
พวกที่นิ่งๆนิ่งๆนะ
แต่อาจารย์คิดว่าควรจะทำใช่ไหมคะ
คือ ที่ที่อาจารย์เอ่อเหมือนอาจารย์ดูให้แต่ละครอบครัวเนี้ย อันนั้นคือ เมื่อมีโอกาสจำกัด
อ๋อค่ะ
ซึ่งอาจารย์ก็บอกกับหลายๆคนลูกศิษย์ที่ประสบความสำเร็จบอกเฮ้ยถ้าคุณประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยคุณต้องตามเก็บ
อ๋อค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ตัวเองแต่ว่าคนอื่นมีโอกาส จะเหมือนอย่างดูอาจารย์เนี่ยเวลาที่อาจารย์ทำอาจารย์ทำทั้งตระกูล
ค่ะ
แล้วมันไขว้กันไปไขว้กันมาแต่ทุกคนได้เต็ม
ค่ะ
ไม่ใช่ต้องผ่านอ่ะอย่างเช่นสมมุติคุณทำเต็ม นะลูกได้จริงแต่ว่ามันต้องผ่านคุณ
ค่ะ
ซึ่ง ดวงชะตาไม่เท่ากัน
ค่ะ
เวลาแต่ละคนเนี่ย ถ้าเขาเกิดได้ครบเท่าๆกันเนี่ย
ค่ะ
เขามีอุปกรณ์ทุกอย่างที่จะจะอยู่ได้
ค่ะ
เหนือคนแล้วก็เหนือหลายๆเท่าด้วยมันต่างกันตรงนี้
ค่ะ
อืม เข้าใจไหมเออเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเดินมาถึงถึงป่านนี้แล้วอ่ะ
ค่ะ
ไอ้เรื่อง แซกีนี่ไม่ใช่เป็นประเด็นแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่อาจารย์ห่วงก็คือ ใช้ให้มันถูก
ค่ะ
นะแล้วก็เนี่ยวันนี้ฟังปัญหาที่ที่คุณจะเริ่มธุรกิจใหม่อาจารย์ก็จะป้องกันไว้ให้ตั้งแต่แรก
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ขายดีอย่างเดียว
ค่ะ
ขายดีแล้ว คนที่เข้ามาดีลกับคุณถ้าเขาคิดไม่ดีกับคุณ
ค่ะ
เขาจะแพ้ภัย
ค่ะ
เข้าใจแล้วใช่ไหมอ่ะ เนี่ย
ค่ะ
คือเขาจะมีอันเป็นไปเองโดยที่ไม่ไม่กระทบคุณเลย
ค่ะ
สมมุติเขาเริ่มเพียงเริ่มแค่คิดไม่ดีกับคุณปั๊บเนี่ยเขาก็จะต้องมีเหตุ
ค่ะ
เสียหายไป
ได้
เอาไหมอย่างนี้
เอาแบบนี้เลยค่ะ
เอาแบบนี้เลยนะ
ค่ะ
เพราะว่า ทุกครั้งที่อาจารย์พูดอะไรมันก็เป็นอย่างนั้นถูกไหม
ใช่
อ่ะ
ค่ะ
เนี่ย พ่อพ่อก็โอเคแล้ว เห็นไหม ซากียิงกลับไปที่พ่อ
ใช่ค่ะ
ให้เขารอดตลอดไปดีกว่าลูกอ่ะ นั่นแหละช่วงหิวซุยอ่ะ
ค่ะ
อืม เพราะว่าเรารู้ฮวงจุ้ยแบบมากแต่ว่า ลูกเนี่ย
ค่ะ
มีแต่ติดตัวแต่ว่า
ค่ะ
การเอาใจใส่การอะไรเยอะ
ค่ะ
ยังยังหวังไม่ได้
ค่ะ
นี่แสดงนะนี่นี่ก็เป็นอีกอีกกรณีหนึ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่าคำว่าเมื่อคุณเปลี่ยนแท้เป็นหนึ่งหกแปดเก้าแล้วชีวิตจะเปลี่ยน
ค่ะ
ทันทีเลย
ค่ะ
พลิก
คือจริงๆเรื่องของความงามอ่ะหนูว่าอยากทำมาหลายรอบมากแล้วค่ะ
อืม
แต่ว่าหนูก็ยังอยู่งงเลยว่าพอหลังจากที่เราทำแซกีเรื่อยๆใช่ไหมคะอันนี้มันวิ่งเข้ามาเลยแล้วหนูรู้ว่ามันขายได้แน่เพราะว่าคลินิกเขาต้องการของแบบนี้
อืม
การเปิดตลาดคลินิกหนูก็เซตอีกทีมหนึ่งเนี่ยเป็นทีม support ซ้อนซ้อนทีม sales sales ที่เขาจะพาเข้ามาเลยค่ะ แล้วก็
หลายๆคนนะวิ่งวิ่งเข้ามาทั้งนั้นแหละ
ใช่ค่ะ ก็หนูก็เลยว่าเออมันเป็นโอกาสหนูก็เลยติดต่อ product เองช่วงสองเดือนที่ผ่านมาค่ะจนตอนนี้ product เขาจะ
ก็ได้อีก
ดีลกับหนูคนเดียวละคนที่ส่งเมลมาเลยมาคือเขาไม่ได้ดีลแล้วค่ะก็เป็นเป็นหนูไปแล้วอะไรเงี้ย
ดีดีใจด้วย
แล้วหนูก็อยากจะแบบเออหา product ใหม่ๆมาได้ด้วยแบบเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
มันสะท้อนให้อาจารย์ สะท้อนให้อาจารย์แบบ เห็น สิ่งที่อาจารย์ ลงทุนลงแรงไปตั้งแต่ เด็กๆจนโตกลับมาว่าสิ่งที่อาจารย์เชื่อมาตลอดชีวิตนั้นมัน มันมีตัวตน อืม <laughs> ให้ทำ อาถรรพ์เกิดมารวย แต่ว่าก็ต้องพร้อมนะไม่ใช่ทำได้ทุกคนนะ คือเนี่ยเอากำลังเอากำลังแซกีเนี่ยเข้ามาใส่ที่อาถรรพ์นี้
ครับ
อืม แต่สะท้อนกลับต้องทำทุกวันนะ แป๊บเดียวเอง ร้อยแปด
ครับ
ยิ่งถ้า ถ้าได้ไอ้ตะกรุดสะท้อนกลับมา
มาพร้อมกันสวดอะไรเงี้ย
อ่า คือถ้ามีมีอยู่ในพวงมีอยู่ในในติดตัวหรือมีอยู่บูชาอย่างเช่นตอนเช้าเนี่ย เราทำพิธีสะท้อนกลับใช่ไหม
ครับ
เออ มันมันก็จะ มีกำลังแรง ไม่จำเป็นต้องติดตัวทั้งหมดเป็นแต่เพียงระหว่างที่ทำ เหมือนอย่างที่เอ่อเวลาปู่ดูสอน ทำสมาธิ ปู่ดูก็จะให้ กำพระไว้ บอกว่าเอาพลังจากพระ ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทำเนี่ยมาอยู่ในมือแล้วมันจะมีพลังทำให้สมาธิเราเนี่ยแก่กล้า เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันเวลาเราทำวิชาเนี่ยป้องกัน เหตุเลวร้ายทั้งหลายคนร้ายทั้งหลายภัยร้ายทั้งหลายเนี่ยไม่ให้มันเข้ามา เพราะว่าพวกเนี้ยไม่ใช่ทำฮวงจุ้ยแล้วจะไม่มี นะมันมีแต่ว่ามันมีเหตุที่ทำให้เราไม่ได้รับผล แต่ว่าอาจารย์ต้องการป้องกันให้มันแรงขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ อยู่ที่อาจารย์จะเห็นสมควรนะ เพราะว่าตอนนี้เขาขึ้นไปสูงสุดแล้วเป็นหนึ่งหกแปดเก้าแล้ว
ครับ
แต่มันดีนะมันเห็นผลมันมันเห็นผลเร็วดีนะ
<laughs>
เพราะอาจารย์บอกว่าสามสิบหกสิบวัน
มันเห็นตั้งแต่แพะยามแล้วค่ะ
ก็แสดงว่ามันเป็นฟ้าดินจริงๆมันเป็นมนุษย์ นะเป็นคนดินแล้วก็ฟ้าครบแหละ อาถรรพ์ยังเลย
ยัง
ทำไปเลย อยู่เฉยๆ เนี่ยเวลานี้นะถ้าทำตามวิชานี้นะหนึ่งสามเจ็ดนะ หนึ่งสามเจ็ด ถ้าทำตามนี้ อยู่เฉยๆงานก็วิ่งเข้ามา
เอาแบบนั้นเลยค่ะ
เออแต่ว่า ไม่ใช่นี่เปรียบเทียบว่ามันมันง่ายขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเราอยากเร็วเราก็เดินไปด้วยด้วย
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
เออแล้วเพื่อป้องกันไม่ให้พลาดก็อย่างที่บอกอะเนี่ยให้สะท้อนกลับ
ใช่ ค่ะ
นิดเดียวเอ
ค่ะ
งง่ายๆดูเหมือน ดูเหมือน มันง่ายมากแต่
ค่ะ
ในความง่ายต้องรู้วิธี
ค่ะ
แล้วก็ต้องมีใจ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ไปลงที่
อันนี้ที่บ้าน
ต่างไหมวิชาอาจารย์กับอาจารย์ฮวงจุ้ยคนอื่น
<laughs> คนละเรื่องกันเลยค่ะอาจารย์
เรียนให้ภาษาเยอะแยะ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ โอ้ อ๋อแล้วมีอีกอย่างรอน
ครับ
ขึ้นห้าค่ำเป็นวันเอ่อขึ้นขึ้นห้าค่ำนี้เป็นเป็นวันแรกของการฝึกข้างขึ้นใช่ไหม
ครับใช่
ยังอีกประมาณ สี่วันห้าวัน
มันพุธครับ
เออ ก็ รุ่นเนี้ยรุ่นที่จะฝึกห้าค่ำ แล้วก็ต่อไปเป็น
แล้วก็แปดครับ
โอ้ทันเปล่าวะทันทันทัน
แปดคือวันเสาร์ครับ
อาจารย์จะให้เอ่อ ฝึก วิชาของรู้จักหลวงพ่อกวยไหม
ครับ ผมก็บวชเป็นนะ
อ่า นะจะให้จะให้ฝึกวิชาแล้วเก็บกินยา
ครับ
เขาเรียกว่าสารพัดนึกแก้วสารพัดนึก กับคนที่มาฝึก
ครับ
เป็นเป็นกรณีพิเศษ เพราะว่าถือว่ามีความตั้งใจ คำว่าแก้วสารพัดนึกอธิบายทุกอย่างในวิชาอยู่แล้ว แล้วแล้วแต่คุณ ซึ่งก็เนี่ยวิชาพวกนี้ จริงๆอาจารย์ต้องฝึกทุกวัน ยิ่งฝึกมากก็ยิ่งเข้ากระดูก เข้าใจคำคำนี้ไหม
ค่ะเข้าใจ
มันชำนาญจนเป็นลมหายใจ
ค่ะ
นะแล้วมันอยู่กับเราตลอดเพราะว่าอย่างนั้นเนี่ยโดยปกติการฝึกเนี่ยถ้าฝึกห่างๆเนี่ย
ค่ะ
ปัญหาก็คือมันอยู่กับตัวเราเนี่ยแค่เจ็ดหรือสิบห้าวันเท่านั้นเพราะเราไม่ได้คอยปกป้องเราไม่ได้เข้มในเรื่องศีลเราไม่ได้เข้มในเรื่องของการ รักษาตัวเองให้ให้อยู่ในเส้นทาง
ค่ะ
ครับ
แค่บางทีเราพูดเล่นๆมันก็ ทำให้เรา
ค่ะ
ไม่โอเคในเรื่องวาจาและอะไรอย่างเงี้ย เพราะนั้นเนี่ยเราถึงต้องทำอยู่ทุกวัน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 จนกระทั่งมันกลายเป็นภูเขา
ค่ะ
ที่ไม่สะเทือน อ่า ที่มั่นคงเพราะนั้นเนี่ยก็พยายามจะป้อน เพราะนั้น มาแค่ไหนมามากมาน้อยก็ก็ให้กินกันคนละ คนละเม็ดในหนึ่งวิชา
ครับ ได้ครับ
ทีนี้เดี๋ยวอาจารย์จะต้องถ่ายทอดบทสวดให้
ครับ
อืม
ก็เริ่มจากห้าค่ำนี้นะครับ
อ่า
แล้วก็มีห้าค่ำแปดค่ำสิบค่ำสิบสี่สิบห้า
อ่า
ก็คือก็มีห้าวัน
อืม มีสี่ครั้งไม่ใช่
มีห้าครับ
ห้าครั้ง
มีห้ามีแปด มีห้าแปดสิบสิบสี่สิบห้าครับ
แล้วยามจะพอเปล่าวะ แต่ก็หลวงหลวงพ่อกวยหลวงพ่อกวยนี่เป็นเป็นอีกอีกครูหนึ่งที่โอ้โห
เจ๋งครับ เจ๋ง
มากๆคือท่านวาจาสิทธิ์ไงท่านวาจาสิทธิ์
ท่านเดินจากชัยนาทไปเรียนที่นครสวรรค์ไปกลับทุกวัน
อืม
ไม่รู้เดินยังไง
มันมันมันต้องมันต้องอภิญญาแล้ว
ไปเดินเดินไปเรียนกับหลวงพ่อเดิม
เดินไปเรียน
นั่นน่ะต้องอภิญญาแล้ว
หลวงพ่อเดิมอยู่ที่ไหนนะ
อยู่อยู่หนองโพนครสวรรค์ครับ ผมก็กลัวอยู่ชัยนาทครับ
แต่ว่าเมื่อวานได้
ก็เดินลัดทุ่งไป
ที่ของ
เขาบอกว่าเดินไปไปทุกวัน
ไปกลับไปกลับ
แล้วก็กลับมาแล้วก็มาอยู่วัดที่ชัยนาทเช้าก็ไปเรียนแล้ว
มีรถยังไม่ยังทำไม่ค่อยได้เลย
ยัง
แต่สมัยก่อนน่าจะเดินได้นะคะก็จะเดินกันขี่จักรยานกันเลย
ไม่เขา
ใช่ครับ
ชัยนาทนครสวรรค์
พูดถึงวิชา
มันน่าจะประมาณสักยี่สิบสิบโลไหม
โอ
ร้อย
มันมัน้อาจจะแบบ
ย
เป็นร้อย
ล้อล้อแบบขอบขอป่ะนครสวรรค์ขอบขอไหม ถ้าเดินวันละห้าสิบโลหนูจะได้
ไม่ไม่เอาไง
จะ
อย่าว่าห้าสิบแล้วยี่สิบยังยาก
เยอะยี่สิบหนูเอง
ไปกลับสี่สิบ
ใช่ค่ะ
ก็อย่างนี้แหละ แต่ท่านวาจาสิทธิ์จริงๆ ท่านท่านหลุดหลุดไปว่าเดี๋ยวก็บ้าหรอก มาทำอะไรใน
บ้าเลย
มาทำอะไรในวัด
บ้าจริงๆเลย
ไม่ดีเนี่ยบอกเอ้ยมาทำอะไรมันไม่รู้จักเลยเดี๋ยวก็เป็นบ้าไปหรอกอ้าวบ้าอีก
บ้า
บางคนบอกอ้าวเดี๋ยวก็ตายหรอกอ้าวตายอีก
จริง
เอออะไรเงี้ยทันทีเลย
พระบางองค์ถึงต้องเก็บตัวเลยเนาะ
อ่า
ๆเก็บตัว
ไม่งั้น
เก็บตัวเลย ไอ้ช่วงนิ้วสุยรีบรีบจองมาเลยนะเพราะว่าถ้าไม่จองเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
คือถ้ามันล้นจริงๆอาจารย์ต้องตัดสินใจอีกทีเพราะมันต้องทุบ
ค่ะ
ทุบ รางอ่ะ
ค่ะ
อืม ตอนนี้ถ้าถ้าเป็นลูกศิษย์ที่ประสบความสำเร็จแล้วอาจารย์จะต้องบอกว่าแซกีเป็นทุน
ค่ะ
เป็นทุนตลอดชีวิต
ค่ะ
ซึ่งหาซื้อไม่ได้
ค่ะ
อืม เขาเป็นคนหมายเลขเก้าใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าตอนเนี้ยอยู่ในพลังนี้ แล้วนี่กินอยู่ในพลังนี้ นี่ เห็นยัง สามสันปั่น
ครับ
เพราะจริงๆ คือตรงห้องตรงนี้มัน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 มานอนมานอน อยากให้เขาได้อีกตัวหนึ่งคือสองห้าแปดแต่ว่ามันมานอนไม่ได้ แต่ได้หนึ่งสี่เจ็ด มันก็โอเค
แต่คุณคุณนิการนี้ยังเช่าอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตกลงมันเป็น ตอนนี้มันจบแล้วใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
แล้ว
เอส สอง เอ็น ดับเบิลยู สอง
ก็ได้สามสามเท่าหนึ่งหกแปดเก้า ดูเช็คดูดอกไม้หนึ่งหกแปด
ค่ะ
ใส่
แต่
ชีเหมือนหรือเปล่า
ใส่หวาวหรือนูนนูนนะครับ
นูนนูนหนึ่งหกแปดเก้า
ไม่ว้าวว้าวไปที่ว้าวไปที่เตียง วางทองกับวางผลไม้ ตำแหน่งตู้เย็นไง ตู้เซฟ เหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ จนร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี แล้วอาหารการกิน อย่างเช่นเหมือนอย่างที่อ่าอย่างอย่างก้อย มีพวงองุ่นที่ที่ห้าธาตุอ่ะนั่นเอามาไว้ในตำแหน่งกับข้าว นี่อาจารย์เปลี่ยนชะตาให้กลายเป็นคนเกิดมารวยนะ
ขอบคุณมากอาจารย์
ข้าวช้อนเงินช้อนทอง
ขอบคุณค่ะอาจารย์
เออ
เพราะเขาดูมีความสุขมากเลยเนอะเทียบกับครั้งแรกที่เจอกัน
โหตอนแรก ตอนนั้นมันมันหมด
คือตอนนั้นมันไม่มีทางไปเลยอาจารย์หนูมึนแบบ
มัน มันหมดที่ไปอ่ะ
หนูมึน
อาจารย์จะไล่ก็ไล่ไม่ได้
happy
ไปไม่ได้ ยังจะขึ้นไปนอนชั้นสองชั้นสามนี่โอ้
อืม
ชั้นสาม
แล้วก็นั่นน่ะดิ
ชั้นสองเป็นออฟฟิศ
ยังดีไม่หลงทางไป เฮ้ยถ้าถ้าถ้าจะให้ดูดให้ดูดมากๆต้อง ถ้ายังมีอยู่นะ เอาไข่มุกไข่มุกถ้ำ แล้วก็เหล็กไหล
ดูซับแผ่นดิน
ดูดซับแผ่นดินสองอย่างเนี่ยเป็นหยินหยางอ่ะ
ครับ
อ่าเอาวางไว้ในในตำแหน่งที่ป่วยใช้อ่ะ แต่ว่าหาอะไรที่ ใส่ด้วยกัน
อ่าท่านอยู่ในเพราะฉะนั้นสีดำกับขาวนั่น
ให้รู้ว่านี่ เออ
ก็จะมันก็จะสวยนะครับที่นั้นที่จะให้
หนูบูชามาแล้วค่ะ
ใช่ นั่นแหละแต่
อย่างอย่างละสององค์
ใช้ให้มันแบบ
เอามาใช้ให้ถูกที่
ค่ะ
จูนให้มันเป๊ะไง
อยู่ในพานนั้นนะคะ
ไข่มุกขาว
โอเคแต่ว่าเอามาใส่ใน
ไข่มุกขาวกับเหล็กไหลดูดค่ะ
เด็กได้ดูซับ
อืม
เอามาใส่ในเนี่ย
แล้วก็มีลูกแก้วสารพัดนึกหนูก็รู้สึกหนูก็มีมาสองอันก็
ก็ใส่ไปดิ
ใส่รวมกัน
ค่ะได้
มันจะดี
เฮ้ยไข่มุกถ้ำนี่มันออกมาอย่างนี้เลยนะ
อืม
แล้วก็มันก็จะเป็นคนละอย่างคนละอย่างกับไอ้นั่นนะพระธาตุพระพระปัจเจกอะ พระธาตุพระปัจเจกนี่บางทีบางทีเจอในถ้ำก็เป็นลูกกลมๆอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะอันนี้ใช่ไหมคะ ไข่มุกกับเหล็กไหลดูดซับใช่ไหมคะ
อันนี้ก็
เออ
แต่เนื้อเนื้อไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็อีกอัน
อันนี้ให้ให้ให้วางให้วางเป็นหยินหยาง
มีเหล็กไหลดูดซับ แล้วธงธงไถชิงเอี้ยวปักตรงไหนดีคะอาจารย์
ห้องนอนไง
มีสามทิศ
ค่ะ ธง
ห้องนอนก็ได้
ห้องนอนใช่ไหมคะเอาที่หัวเตียงฝั่งซ้าย
เออ สามทิศก็ได้ เอ็น อี
สามมีสามทิศ
ที่มี
อ๋อ
มีเหนือมี
กี่บาทที่มีกี่
มี
มี
ตรง
อันเดียวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
ตำแหน่งซ้ายขวา
บูชาเพิ่มได้
เพราะมันมีในคู่มืออยู่แล้ว
นี่
ค่ะ
มันเป็นชุดมัน
ค่ะ
นี่ฝาเป็นตัวอย่าง
นี่ไฉซิ่งนี่หมดคือหมดนะ
ค่ะ
เออเพราะทั้งหมดเนี่ยทำไว้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าผืนไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่มงอกได้เรื่อยๆนะ
เดี๋ยว
มีครบออกทางอีก
อืม
สั่งอะไรมีเพียบ
มีหมดเลยค่ะเพราะว่าของมาก็บูชาบูชาแบบ
เออตุนนะ ตุนไว้เลย
แล้วตั้ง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 ไว้ ก็อะไรอะคะลูกสะกดแสนล้านหนูตอนแรกก็แสนล้านพออาจารย์บอกว่าพระรุ่นรวยพันล้านหนูเอาพระรุ่นรวยพันล้าน
ไม่ถ้าถ้าใส่รวมกันก็ได้นะแล้วพอเช้าขึ้นมาเวลาอธิษฐานเนี่ยจับ
สวดกัน ค่ะ ค่ะ ทีเดียวเลยใช่ไหมคะ
เออ
ได้ค่ะ
จับยกอธิษฐาน อ่ะโอเค